ก็ในการเตรียมทีมนะครับ เราก็เตรียมทีมมา ห้าสิบ วัน เพื่อจะมาแข่งขันในวันแรกในวันนี้ก็ พร้อมนะครับ พร้อม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือพรุ่งนี้แข่งกับเปรู ความคาดหวังก็น่าจะ มีความคาดหวังมากว่าเราจะชนะเก็บชัยครั้งนี้ได้ครับ ในการเดินทางมา สิบสี่ ชั่วโมงก็ทั้งสภาพร่างกายและสภาพจิตใจเด็กก็พร้อมที่จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าเด็กแต่ละคนมีแบบปรับสภาพทั้งร่างกายและบรรยากาศอากาศภูมิประเทศของเขาเนี่ยก็สามารถทำให้วันนี้ไปซ้อมมาแล้วก็สามารถคือปรับได้นะครับ ก็ในการเจอเปรูในพรุ่งนี้นะครับ ก็ฝากแฟนๆแฟนคลับนะครับของวอลเลย์บอลไทยแลนด์นะครับ ก็เป็นกำลัง ชมแรงเชียร์ นะครับสำหรับเด็กๆด้วยครับ
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ เพราะเป็นชิงแชมป์โลกครั้งแรกของหนูค่ะ ก็เข้ากันดีนะคะ เพราะซ้อมกันมาก็สองเดือนแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าปรับกันเข้ากันดีได้ ก็เรื่องบอลรับเสิร์ฟแล้วก็ defense ก็ไปปรับอาทิตย์ที่แล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็เราจะไม่ประมาทค่ะ และเราก็จะเล่นให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกาญจนา ศรีใสแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ เล่นตำแหน่งหัวเสาค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ มาจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาค่ะ ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวโคราชชาวอุดรนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวไทยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้วอลเลย์บอลหญิงยุวชน ยู สิบเก้า ด้วยนะคะ และท่านใดที่สนใจอยากติดตามผลงาน ของหนูนะคะ ก็ ติดตามช่องทางได้ที่ YouTube วอลเลย์บอลเวิลด์ค่ะ ขอบคุณค่ะ